สวัสดีครับ แฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่าน คลิปนี้ก็จะพูดถึงวอลเลย์บอลสาวไทย ประเดิมสนามด้วยฟอร์มที่ยอดเยี่ยมเอาชนะทีมชาติอินโดนีเซีย สามต่อศูนย์ เซตในศึกซีวีลีก สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศเวียดนาม วอลเลย์บอลสาวไทยในนัดนี้ได้ส่งผู้เล่นโดยในทีมมีการสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนได้ลงแข่งขันกันจนครบทุกคนเพื่อเป็นการซักซ้อมทักษะและจูนฝีมือการเล่นร่วมทีมตามระบบใหม่ซึ่งตามที่โค้ชด่วนและก็กัปตันแป้นได้ให้สัมภาษณ์ ซึ่งพวกเราทราบกันแล้วนั้น แม้ว่าจะมีบางจุดที่ยังขาดขาดเกินเกินแต่ก็ยังสามารถประเดิมเก็บ สาม คะแนนแรกได้สำเร็จ หลังจากเอาชนะในเกมที่สูสีกัน สาม เซต โอ้หวาดเสียวเลยนะครับ <laughs> อินโดนีเซียมาดีจริงๆเลยนะฮะ ด้วยอินโดนีเซียในฐานะที่เป็นรองแชมป์ เอ วี ซี Challenge Cup ล่าสุดเล่นได้ดีมากเลยนะครับในนัดนี้แม้ว่าจะขาดดาวตบอย่างเมกาวตีการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีวีลีกครั้งที่ สาม ปี สองพันยี่สิบสาม สนามแรก ณ วินฟุกสเตเดียมเมืองวินฟุกประเทศเวียดนาม วันที่ สี่ สิงหาคม สองห้าหกหก เกมในนัดแรกทีมชาติไทยลงสนามพบกับทีมชาติอินโดนีเซีย โค้ชด่วนดนัยศรีวัชรเมธากุลได้ส่งผู้เล่นลงสนาม line up ในเซตแรกประกอบไปด้วย สิริมา มานะกิจ ธนัชชาสุขสด ทัดดาวนึกแจ้ง วิมลรัตน์ ทะนะพันธุ์ อัจฉราพร คงยศ ศศิภาพร จันทวิสูตร และมีปิยะนุช แป้นน้อยกัปตันทีม สลับกับน้องแบมจิตรภานาหัวหนองตัวรับอิสระ จะเห็นว่า line up ครั้งนี้ก็อาจจะดูแปลกตาไปบ้างนะครับ เซตแรกวอลเลย์บอลสาวไทยทำเกมได้ดีกว่า ออกนำตั้งแต่ช่วงต้นเกม ก่อนที่ทีมชาติไทยยังทิ้งแต้มห่างในช่วงท้ายและเฉือนเอาชนะไปด้วยสกอร์ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ โอ้โห เซตแรกมาก็มีดิวเลยนะครับ เซตที่สองก็คล้ายกับเกมในเซตแรกนะครับ ไทยก็ยังทำเกมได้ดีกว่า แล้วก็ช่วงท้ายทีมชาติไทยก็เริ่มทิ้งห่าง แต่เกมสูสีกันมากเลยนะครับสำหรับในเซตนี้ สรุปสาวไทยก็เฉือนชนะไป ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ดิวกันอีกแล้วนะครับ นำห่างไป สองต่อศูนย์ เซต เซตที่สาม เกมทั้งคู่ก็ยังสูสี แต่อินโดนีเซียก็เริ่มทำแต้มในช่วงเกมกลางๆเกมนะก็ทำแต้มนำขึ้นนำไทยนะฮะ แต่ท้ายเกมเป็นสาวไทยนะที่ยังเล่นได้แน่นอนกว่าก่อนที่วอลเลย์บอลสาวไทยจะชนะไปได้ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ สรุปผลการแข่งขันทีมชาติไทยชนะทีมชาติอินโดนีเซีย สามต่อศูนย์ เซตด้วยสกอร์ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ วอลเลย์บอลสาวไทยประเดิมสนามด้วยการคว้าเก็บชัยชนะด้วยคะแนน สาม แต้มไปครองนะฮะ และก็นัดต่อไปจะลงสนามพบกับทีมฟิลิปปินส์นะฮะ ซึ่งฟิลิปปินส์ชุดนี้ไม่ใช่เป็นชุดใหญ่นะครับ แต่เมื่อวานนี้เท่าที่ลุงโจดูการแข่งขันกับทีมเวียดนามโอเล่นได้ดีมากเลยนะครับ สามารถเก็บเซตของเวียดนามได้หนึ่งเซตนะครับ ก็ในวันนี้นะครับ วันที่ ห้า สิงหาคม สองห้าหก เวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น อย่าลืมมาเชียร์วอลเลย์บอลสาวไทยพบกับฟิลิปปินส์นะครับ ติดตามถ่ายทอดสดได้ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด สุดท้ายนี้อย่าลืมเป็นกำลังใจกับช่องโจ Sports ด้วยการกด subscribe กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ลุงโจลาไปแล้ว สวัสดีครับ